สวัสดีครับ นี่คือ Deep Dive วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ความขัดแย้งอิสราเอล - อิหร่านนะครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา
ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ในเดือนมิถุนายน 2568 เนี่ย ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง
ใช่ครับ จากที่เคยเป็นสงครามตัวแทนกันมานาน มันกลายเป็นการเผชิญหน้าทางทหารโดยตรงแบบเต็มรูปแบบเลย
ๆ ค่ะ จุดเริ่มต้นสำคัญก็คือปฏิบัติการสิงโตผงาด ที่อิสราเอลเปิดฉากโจมตีโครงสร้างพื้นฐานนิวเคลียร์ แล้วก็การทหารของอิหร่านแบบหนักหน่วงมาก
แล้วอิหร่านก็ตอบโต้กลับทันทีเหมือนกัน สร้างความเสียหายมหาศาล
ใช่ค่ะ เป้าหมายของ Deep Dive วันนี้ของเราก็คือ มาแกะรอยกันค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดและผลกระทบมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ เริ่มกันที่ปฏิบัติการสิงโตผงาดเลย อะไรเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายครับ ที่ทำให้อิสราเอลตัดสินใจลงมือรุนแรงขนาดนี้ มันดูเสี่ยงมากนะครับ
คืออิสราเอลเขามองโครงการนิวเคลียร์อิหร่านเป็นสิ่งที่เรียกว่าภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของประเทศเขาเลยนะคะ
ครับ เข้าใจได้
ก็ดูเหมือนจะตันๆไปหมด การประเมินว่าโครงการนิวเคลียร์อิหร่านมันใกล้ถึงจุดที่แบบย้อนกลับไม่ได้แล้ว ก็เลยนำมาสู่การตัดสินใจครั้งนี้ค่ะ
แล้วเป้าหมายหลักๆ ของการโจมตีครั้งนี้มีอะไรบ้างครับ เห็นว่ามีทั้งนิวเคลียร์ทั้งการทหาร
คือเน้นที่ใจกลางโครงการนิวเคลียร์เลยค่ะ อย่างโรงงานนาทันส์ที่ส่วนเหนือพื้นดินนี่เสียหายหนักมาก อิสฟาฮานก็โดน
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือโรงงานใต้ดินที่ฟอร์โดนะคะ ที่มีการป้องกันแน่นหนามากๆ ดูเหมือนจะไม่ได้รับความเสียหายเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ชี้ให้เห็นถึงขีดจำกัดเหมือนกันนะคะ ของการโจมตีทางอากาศ
ต่อเป้าหมายที่แข็งแรงมาก
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมุ่งเป้าสังหารผู้นำระดับสูงของ IRGC กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม แล้วก็กองทัพด้วยรวมถึงพวกนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์คนสำคัญสำคัญ
ๆ โอ้โห เล่นถึงตัวผู้นำเลย
ค่ะ แล้วก็ทำลายฐานทัพ โครงสร้างพื้นฐานพลังงาน หรือแม้แต่สถานีโทรทัศน์ของรัฐในอิหร่านก็โดนค่ะ
อิสราเอลเขาอ้างว่าทำลายแท่นยิงขีปนาวุธไปได้ประมาณ1ใน 3 แต่ก็อย่างที่บอกคือเจาะฐานใต้ดินที่สำคัญมากๆ ไม่ได้ทั้งหมด แล้วทางอิหร่านล่ะครับ ตอบโต้กลับมายังไงบ้าง
อิหร่านก็ตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธกับโดรนจำนวนมากเลยค่ะ อาจจะหลายร้อย หรือบางรายงานบอกว่าอาจจะถึงพันลูกเลย เข้าใส่อิสราเอล
โห พันลูกเลยเหรอครับ เยอะมาก
เยอะมากค่ะ แต่ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลกับพันธมิตร โดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะคะ สกัดกั้นได้เป็นส่วนใหญ่
ถึงจะสกัดได้เยอะ แต่ก็น่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้นบ้างสิครับ
มีค่ะ ก็มีรายงานอาคารในเทลอาวีฟแล้วก็เมืองริชอลเลซิออนเสียหาย มีผู้เสียชีวิตในอิสราเอล 24 คน บาดเจ็บอีกกว่า 500 คน
ก็ถือว่ามีความสูญเสียอยู่
มันอาจจะเผยให้เห็นช่องว่างทางเทคโนโลยีทางทหารของอิหร่าน เมื่อเทียบกับระบบป้องกันสมัยใหม่
น่าคิดนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องนี้นะคะ อาจจะยิ่งผลักดันให้อิหร่านต้องเร่งพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ให้เร็วขึ้นไปอีก เพื่อเป็นหลักประกันขั้นสูงสุดของตัวเอง
ผลกระทบด้านมนุษยธรรมนี่น่ากังวลมากนะครับ โดยเฉพาะฝั่งอิหร่านตัวเลขดูสูงทีเดียว
ใช่ค่ะ ในอิหร่านมีรายงานผู้เสียชีวิตกว่า 224 คน ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนนะคะ แล้วก็บาดเจ็บอีกกว่า 1,200 คน โครงสร้างพื้นฐานก็เสียหายหนัก
แล้วการที่อิสราเอลโจมตีเป้าหมายที่ไม่ใช่ทหารโดยตรง อย่างสถานีโทรทัศน์นี่มันมีนัยยะอะไรไหมครับ
อันนี้ก็น่าคิดค่ะ อาจจะถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ลงโทษ เพื่อสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลอิหร่านจากภายในประเทศเอง
ครับ เข้าใจเลยว่าผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่2ประเทศนี้แน่ๆ แรงกระเพื่อมมันคงแผ่ไปทั่วภูมิภาคเลย ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เกี่ยวกับพลวัตในภูมิภาค
ต้องมองย้อนไปนิดนึงค่ะ ก่อนการโจมตีเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าแกนแห่งการต่อต้านของอิหร่านหมายถึงกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ที่อิหร่านหนุนหลังในภูมิภาคเนี่ยกำลังอ่อนแอลงอยู่แล้วนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ ผู้นำฮามาสหรือเฮสโบลาบางคนก็เพิ่งถูกสังหารไป แล้วรัฐบาลอาซัดในซีเรียที่เป็นพันธมิตรหลักก็ล่มสลายไปแล้ว ปัจจัยพวกนี้ทำให้อิทธิพลอิหร่านลดลง แล้วก็อาจจะเปิดช่องให้อิสราเอลกล้าที่จะลงมือโดยตรงมากขึ้น
และพวกประเทศอาหรับอื่นๆล่ะครับ เขามองเรื่องนี้ยังไง
ก็คงไม่สบายใจนะคะ กับการกระทำฝ่ายเดียวของอิสราเอล ถึงแม้บางส่วนอาจจะไม่ชอบอิหร่านก็ตาม อาจจะต้องมีการปรับสมดุลความสัมพันธ์กันใหม่อีกรอบ
มาถึงบทบาทของมหาอำนาจกันบ้างครับ โดยเฉพาะสหรัฐ ท่าทีดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ
จุดยืนสหรัฐนี่น่าสนใจมากค่ะ คือปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรงนะ แต่ก็ยอมรับว่ารู้ล่วงหน้า แล้วก็มีการประสานงานกัน แถมยังให้การสนับสนุนด้านการป้องกันแก่อิสราเอลเต็มที่เลย
เหมือนผู้สองแง่สองงามหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือในฐานะผู้ไกล่เกลี่ย แล้วก็ทำให้โอกาสที่จะกลับไปคุยเรื่องนิวเคลียร์ยิ่งยากขึ้นไปอีก
แล้วมหาอำนาจอื่นๆ อย่างรัสเซีย จีน หรือ EU ล่ะครับ มีบทบาทแค่ไหน
ส่วนใหญ่ก็ออกมาประณามการโจมตีเรียกร้องให้ลดความตึงเครียด แต่ว่าด้วยผลประโยชน์ที่มันทับซ้อนกันแล้วก็แตกต่างกันไป อำนาจต่อรองจริง ๆ ก็เลยมีจำกัดค่ะ
ส่วนองค์กรระหว่างประเทศอย่าง UN หรือ IAEA ล่ะครับ
ก็ทำหน้าที่ติดตามสถานการณ์รายงานผล แต่ว่าไม่มีอำนาจบังคับใช้โดยตรงที่จะหยุดยั้งอะไรได้ การเจรจานิวเคลียร์ตอนนี้ก็เรียกว่าหยุดชะงักไปเลย โอกาสกลับมาคุยกันน้อยมากค่ะ
ดูเหมือนแรงกดดันภายในของทั้งสองฝ่ายเองก็น่าจะหนักหน่วงไม่แพ้กันนะครับช่วงนี้
แน่นอนค่ะ ในอิสราเอลรัฐบาลเนทันยาฮูก็เจอแรงกดดันจากกลุ่มขวาจัดอยู่แล้ว ไหนจะเรื่องต้นทุนสงครามที่สูงมาก วันละประมาณ 725 ล้านดอลลาร์
โอ้โห สูงมาก
ส่วนอิหร่านนี่คือเจอปัญหาหนักอยู่ก่อนแล้ว ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจ ค่าเงินตกต่ำ เงินเฟ้อสูง การคว่ำบาตรไหนจะความไม่พอใจในสังคมอีก การโจมตีครั้งนี้มันยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ให้แย่ลงไปอีก อาจจะเป็นภัยต่อเสถียรภาพของระบอบการปกครองเขาเลยก็ได้นะคะ
มองไปข้างหน้า สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อครับ พอจะเห็นแนวโน้มไหมครับ มีโอกาสจะคลี่คลายลงบ้างไหมครับ
ระยะสั้นนี่ความตึงเครียดคงจะยังสูงมากค่ะ มีความเป็นไปได้ที่จะมีการตอบโต้กันอีก การลดระดับความรุนแรงตอนนี้ดูจะเป็นเรื่องยาก
และแนวโน้มที่เป็นไปได้มากที่สุดคืออะไรครับ
อาจจะเป็นลักษณะการยกระดับที่ควบคุมได้ หรือความไม่มั่นคงที่ยืดเยื้อนะคะ คืออาจจะมีการปะทะกันเป็นระยะระยะ แต่ยังไม่ถึงขั้นสงครามเต็มรูปแบบ
แต่ความเสี่ยงที่จะบานปลายก็มีอยู่
มีอยู่จริงค่ะ และน่ากังวลมาก ทั้งความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามเต็มรูปแบบ หรือความเป็นไปได้ที่อิหร่านจะเร่งสร้างอาวุธนิวเคลียร์เพื่อตอบโต้
ผลกระทบระยะยาวนี่น่ากลัวนะครับ โดยเฉพาะภาพของตะวันออกกลางที่มีอาวุธนิวเคลียร์
ใช่ค่ะ มันจะเปลี่ยนภูมิทัศน์ความมั่นคงของโลกไปเลย แล้วยังมีความเสี่ยงเรื่องวิกฤตพลังงานโลกอีก ถ้าความขัดแย้งมันลุกลามไปกระทบเส้นทางขนส่งน้ำมันสำคัญอย่างช่องแคบฮอร์มุส
สรุปได้ว่า มิถุนายน 2568 นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ที่สงครามเงา แตกหัก กลายเป็นการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน สร้างความเสียหายรุนแรง บั่นทอนความพยายามทางการทูต แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงใหญ่หลวงทั้งในระดับภูมิภาค และระดับโลกเลยนะครับ
ค่ะ และคำถามสำคัญที่อยากจะฝากให้เราได้ขบคิดกันต่อจาก Deep Dive ในวันนี้ก็คือ เมื่อเราพิจารณาถึงความเสียหายที่ดูเหมือนจะจำกัดต่อโรงงานนิวเคลียร์ใต้ดินที่แข็งแกร่งมากๆของอิหร่าน และแนวโน้มที่อิหร่านอาจจะยิ่งเร่งพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เพื่อการป้องปรามขั้นสูงสุดหลังเหตุการณ์นี้นะคะ
ครับ
คำว่าชัยชนะในความขัดแย้งรูปแบบใหม่ที่เปิดหน้าชกกันตรงๆแบบนี้ มันมีความหมายว่าอะไรกันแน่ แล้วทางออกจากวังวนนี้โดยที่ไม่นำไปสู่ตะวันออกกลางที่เต็มไปด้วยอาวุธนิวเคลียร์มันยังคงเป็นไปได้อยู่หรือไม่คะ